สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือคทานะ ส่วนเขาเป็น2คทานะคะ วันนี้คทาขึ้นมาทั้งสองฝ่าย แต่ว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นคทาที่กลับหัวนะ วันนี้คุณมังกรเนี่ยอาจจะแบบเหมือนมีไฟมี passion ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวกับความรักของคุณ อาจจะอยากคืนดีกันหรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าตัวแฟนเนี่ยจะตรงกันข้ามกัน ยังมีความแบบไม่แน่ใจนะคะ ความไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนอะเมย์มองว่าตัวเขาอะไม่เหมือนคุณที่มีความมั่นใจนะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะ ไม่สามารถไปฝืนไปเร่งอะไรได้หรอกนะคะ อย่างไรก็ตามได้พลังงาน Worth Waiting for แปลว่าเดี๋ยวเขาก็จะเห็นตรงกับคุณนะคะ เดี๋ยวจะปรับจูนกันได้ แล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ ให้โอกาสกันก่อนเนาะ พลังงาน Look for a sign นะคะ จงตัดสินใจอะไรไปตามลางสังหรณ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นสารที่จักรวาลส่งผ่านมาถึงเราโดยตรงนะคะ เราจะเกิดลางสังหรณ์ก็เพราะว่าเขาส่งพลังงานมานั่นแหละ ก็ตัดสินใจไปตามนั้นได้เลยนะ